Fan.
F
Ant.
N A
Boy.
Boy B
Cat.
Cat
Girl.
T
Hen.
H
Cat.
C เฮ้ยแคทไปแล้วนี่
เอาไปแล้วเหรอโอเค โอเค Egg.
D D ร้องดิ
Egg egg.
มา เอเราจำได้อะมันต้องเขียนแบบนี้
Dog.
อี
เขียนดีๆลูกเขียนดีๆ Fish.
ฟิตเฮ้ยฟิตไปแล้วนี่
นั่นมันแฟน
ฮะฟิตฟิตมันต้องดูF เหมือนกันเหรอ F
เขียนไปดิ
อ๋อทำไม F เหมือนกัน
เอาก็หม่ามีอยากให้ F เหมือนกันน่ะ
อ๋อ
Van.
V
ตัวอะไรดีอะสอบตัวอะไรบ้าง <laughs> มีตัวอะไรอีกไหมลูก?